สวัสดีครับ พบกับช่องของเราอีกรอบนะครับ รอบนี้ก็เป็นการรีวิวเสื้อเหมือนเดิมนะครับ ก็ รอบนี้เป็นตัวไหน เดี๋ยวมาดูกันเลยเนาะ ตัวนี้นะครับ ก็เนี่ยครับ เสื้อ LA Lakers นะครับ เบอร์ 23 LeBron James นะครับ ก็ตัวนี้จะพิเศษนิดนึงเป็นสีดำแล้วก็เป็นลายเกล็ดงูนะครับ เดี๋ยวตอนที่ผมให้ดูรายละเอียดเดี๋ยวจะชี้ให้ดูอีกทีว่าเป็นพิเศษยังไงนะครับ ตัวนี้ก็เสื้อตัวนี้นะครับก็ เป็นตัวพิเศษหนึ่งที่ชื่อว่า Black Mamba Jersey นะครับ ก็เป็นเสื้อที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ใส่ปี ที่เขาได้แชมป์ล่าสุดเนี่ยครับก็คือ 2019-2020 นะครับ แล้วก็ เสื้อตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าเป็นเสื้อที่ ตัว โคบี้ไบรอันเป็นผู้ออกแบบนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ขออภัยนะครับ แต่ถ้าผม เคยได้ยินมาก็คือโคบี้นะครับเป็นคนออกแบบนะครับ เสื้อตัวนี้นะครับ ก็ เป็นที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือ ผมหาได้แต่ swingman นะครับ หาตัว authentic ไม่ได้ครับจริงๆแล้วผมอยากได้ authentic มากนะครับ แต่ว่าก็ ไม่สามารถหาได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ มาครับอันนี้คือภาพโดยรวมของตัวเสื้อด้านหน้านะครับ ก็ จะเห็นว่าเป็นพื้นดำแล้วก็คลิปด้วยสี ทองนะครับ ทองออกเหลืองๆนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับดูจากป้ายก่อนเลยแล้วกัน ก็จะเป็นนี้ครับ ข้างหน้าก็จะเป็นNBA Authentic นะครับโฮโลแกรม นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็เป็น NBA .com เนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นป้าย Nike แบบใหม่นะครับ ก็จะเป็นกระดาษเหมือน cardboard สี น้ำตาลน้ำตาลนะครับ ก็ จะบอกราคาไว้เสร็จสรรพนะครับ นะครับ ตัวนี้ไม่มีบอกราคาเลย แปลกโอเคไม่เป็นไร ก็ นิดนึง ผมมีวิธีให้ดู ของแท้ของเทียมของ Nike แบบง่ายๆเลยนะครับ ของแท้ Nike นะครับ ถ้าห้อยป้ายนะครับ นี่ครับ สายต้องเป็นสีดำนะครับ ของปลอมใช้แต่สีขาวขุ่นๆกับสีขาวใสๆนะ ไม่มีสีดำนะครับ ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาจะปลอมบางทีเขาไม่ปลอมตรงนี้ด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาสั่งอะไรพวกนี้ประมาณมาก แล้วถ้าเป็นสีดำมัน ค่าใช้จ่ายมันต่างกันยังเห็นได้ชัดมั้งเขาเลยไม่ปลอมกันตรงนี้กันนะครับ ก็ดูง่ายๆ ถ้าคนขายบอกว่าใหม่ห้อยป้าย ถ้าดูสายตรงนี้ปุ๊บ ไม่ใช่สีดำก็ของปลอมชัวร์ครับ ก็ไม่ต้องดูต่อแล้วนะครับ อ่ะทีนี้มาดูรายละเอียดต่อ ของเสื้อนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นการ print screen ลงไปนะครับ ก็จะเป็น รูป NBA แล้วก็สัญลักษณ์ Nike Swoosh นะครับ เป็นผ้า Dri-FIT เนาะเพราะว่าเป็นเกรด swingman นะครับ ตัวนี้ เอ๊ะผมแจ้งไปยังเสื้อนี้เป็น swingman อ่ะก็ถ้าจะไม่ผิดน่ายังไม่แกล้ง ก็คือตัวนี้เป็นเกรด swingman นะครับ ก็ Made in Thailand เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็นิดนึงก็คือ ตรงคอเสื้อนะครับ ตรงนี้นะครับ กับชายแขนเสื้อนะครับ ก็จะเป็นผ้ายืดนะครับ สี ทอง ม่วงแล้วก็ทองใหม่นะครับ ก็จะเหมือนกันทั้งคอเสื้อแล้วก็ชายเสื้อนะครับ ไอแขนเสื้อขออภัย แล้วก็ตรงด้านหลังคอเสื้อจะเป็นสีม่วงล้วนนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ เรามาดูตัว detail ด้านหน้าบ้างก็ จะมี Nike Swoosh เป็น Heat Press นะครับ ตัวนี้แล้วก็จะเป็น Laker ข้างหน้านะครับ Heat Press เหมือนกัน สีดำเป็นพื้นนะครับ แล้วก็ขอบเป็นสีทองนะครับ แล้วก็23 นะครับ เป็นการสกรีน Heat Press เหมือนกันนะครับ พื้นดำขอบทองเหมือนกันนะครับ มาดูในส่วนของ jog tag jog tag นะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับบอกว่าเป็นเกรด Swingman นะครับ แล้วก็ไซส์ 44 นะครับ Engineer to the exact specification of champion athlete อะไรมาเนี่ยของ Nike เขานะครับ แล้วก็มาดูผ้ากัน นะครับ ผ้าจะเห็นได้ว่ามันเป็น ทำมาให้เป็นสะท้อนลายเหลื่อมเป็นเกล็ดงูนะครับ ซึ่งสวยเลยครับผมว่า detail ดีนะครับทั้งที่เป็นเกรด Swingman ยังไม่อยากจะคิดว่าถ้าเป็น authentic มันจะสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดู tag ด้านในกัน tag ในนะครับ tag ใน นะครับจะเห็นได้ว่าขึ้นเขียนว่า Made in Thailand นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ด้านหลัง ก็เป็นการดูแลรักษาทั่วไปนะครับ แล้วก็ผลิตปี 2021 นะครับ SU นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็มีสติกเกอร์ inspection นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังเสื้อกันบ้างนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังเสื้อกันนะครับ ตัวนี้ ก็จะเห็นได้ว่าด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีตรงคอเสื้อตรงนี้จะเป็นสีดำกับสีม่วงนะครับ ซึ่งจะต่างกับด้านหน้ากับแขนเสื้อนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ NBA นะครับ ซึ่งจะเป็นยางๆแล้วก็รีดร้อนลงไปบนเสื้อนะครับ แล้วก็นี่จะมีคำว่าเจมนะครับ เป็นงานรีดร้อนทั้งหมดนะครับ สีทองทองทองเหลืองๆนะครับ แล้วก็ตัวเลข 23 ด้านหลังก็จะเหมือนกับข้างหน้านะครับ ก็คือเป็นงาน heat press ซึ่งเป็นสีดำขอบ ทองเหลืองนะครับ ทีนี้ ตัวผ้าก็จะเป็นชิ้นแบบเดียวกับด้านหน้านะครับ จะเห็นได้ว่าตัวนี้ detail สวยงามทีเดียว ผมว่าสวยสุดคือตัวผ้านี่แหละ แต่ว่าพวกตัวเลขอะไรก็ธรรมดานะครับ ก็ทีนี้ก็ ภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยว นิดนึง ผมเพิ่งเห็นตรงนี้ นี่ด้านหน้านะครับเอ้ยด้านหลังข้างหลังจะมี สกรีนคำว่า Dry Fit ไว้ด้วยนะครับ เพิ่งเห็นเหมือนกันว่ามี จริงๆตัวนี้เป็น เสื้อ Swingman Nike ตัวแรกของผมนะครับ ซึ่งมันก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ผมเพิ่งเคย ซื้อ Swingman ของ Nike เป็นครั้งแรกนะครับ เพราะว่าหายจากวงการเสื้อไปนานตั้งแต่สมัยเป็น Adidas นะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูการวัดจริงแล้วก็ใส่บนตัวผมจริงๆนะครับ มาดูในส่วนของการวัดจริงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าวัดจากใต้รักแร้ซ้ายไปขวานะครับ จะเห็นว่ามันอยู่ที่ประมาณ 21 นิ้วนะครับ ก็ถ้าคูณ 2 เข้าไปมันก็ประมาณ เท่ากับรอบอกอยู่ที่ 42 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ไปดูความยาวกันบ้างนะครับ ในส่วนของวัดยาวนะครับ ความยาวจริงนะครับ ก็คือวัดจากหัวไหล่ลงมาเนาะ จะเห็นได้ว่ามันอยู่ที่ประมาณ 30 นิ้วนะครับ ก็ชายเสื้อด้านหน้าด้านหลังยาวเท่ากันนะครับฉะนั้นความยาวไม่ต่างกันเนาะหน้าหลัง ครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรายละเอียดแล้วก็ไซส์วัดจริง แล้วก็ รูปแบบการใส่บนตัวผมคร่าวๆนะครับ ก็จะเท่าได้ดูไปก็จะเห็นเลยครับว่างานตัวนี้เป็นงานที่สวยทีเดียวทั้งที่เป็น swingman นะครับ ก็ ตัวนี้ผมเสียดายมากๆที่ผมไม่สามารถหา ตัวเกรด authentic ได้นะครับ เห็นว่ามันน่าจะทำแค่ล็อตแรกที่ผลิตออกมานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นทาง Nike เขาก็ไม่ผลิตออกมาอีกเลยนะครับ ก็ผลิตซ้ำอีกรอบนึงเมื่อสัก 2-3 เดือนที่แล้วนะครับ แต่ว่าผลิตเป็นเกรด swingman นะครับ ตัวนี้ ผมก็น่าเสียดายอย่างหนึ่งคือตอนที่มันเป็น swingman ผมคิดว่าผมรอให้ authentic มันออกนะครับ ตอนช่วงที่ restock อีกรอบนึง มันไม่ออกเลยนะครับ ก็จนสุดท้าย swingman ที่ขายในร้านในไทยนะครับ ไซส์หมดนะครับ ก็ จำเป็นต้อง pre-order มาอีกก็กลายเป็นเสียเงินแพงขึ้นโดยใช่เหตุนะครับ ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของผมเหมือนกันก็ ถ้าไม่เอาก็น่าจะไม่เอาไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเอาก็ควรจะเอาตั้งแต่แรกนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ ที่ต้อง เสียเงินไปโดยใช่เหตุนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็ผมกะว่าจะซื้อมาใส่นะฮะก็ เลยเอาเป็น swingman นี่แหละในเมื่อหา authentic ไม่ได้แล้วก็ซื้อมาเลยนะครับ ก็ ในที่เราเห็นไปตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวตรงเสื้อครับมันมี texture ที่เป็นลายเกล็ดงูนะครับ ซึ่งสวยงามทีเดียวผมอยากให้ Nike ทำพวกเสื้อประมาณอย่างนี้เยอะๆนะครับเพราะเขาไม่ค่อยทำเท่าไหร่ปกติก็เป็นมาเป็นผ้าธรรมดา แล้วก็สกรีน heat press ลงไปก็ เหมือนมันไม่ค่อยคุ้มราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นตัวไหน ผมบอกไปเลยคือเป็นเสื้อของมิเชลเนี้ยไมเคิลจอแดนเกรด authentic นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นเบื่อจะเป็น สีดำแดงนะครับ ซึ่งผมเพิ่งสั่งไปไม่ใช่เพิ่งหรอกสั่งไปนานแล้วแหละมันยังไม่ได้สักทีนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าเบื่อกันหรือยังครับเสื้อของไมเคิลจอแดนนะครับ <laughs> ก็จะมีของไมเคิลจอแดนอีก สักพักหนึ่งจนกว่าจะครบคอลเลกชันนะครับผมเพราะว่าผมอยากเก็บจอแดนให้ครบก่อนแล้วค่อยไปตามเก็บโคบี้อะไรพวกนี้ครับก็มันควรจะเป็นทีละคนทีละคนไม่งั้นมันจะไม่ครบสักทีนะครับก็ยังไง คลิปใหม่มาเมื่อไหร่เดี๋ยวผม จะ อยากให้ทุกคนกด Subscribe ไว้แล้วก็กด notification ไว้นะครับก็จะได้รู้ว่ามีคลิปใหม่มาตอนไหนนะครับก็เดือนละคลิป2คลิปประมาณนี้นะครับก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ